อันนี้ดูแล้วร่มเย็นดีนะคะ วัดไร่ขิงนี่เขาทำดีมากเลยค่ะ รู้สึกว่าร่มเย็นมากร่มเย็นมากร่มเย็นมาก เป็นท่าน้ำนะคะ เป็นท่าน้ำเป็นท่าน้ำเป็นท่าน้ำนะคะ นี่ค่ะ เป็นท่าน้ำค่ะ เป็นท่าน้ำหมดเลย เป็นท่าน้ำหมดเลย ปกติคนเยอะไหมคะ ปกติคนเยอะไหม
ฉันไปเปลี่ยน ก็หวิงก็หวิงคนเบิด
นี่มีทุกที่เลยนะคะ นี่ต้นโพต้นโพใหญ่มาก ต้นโพใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะนี่หลวงพ่อมีทุกวันเลยค่ะ นี่ต้นโพต้นโพใหญ่มากใหญ่มาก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  หลวงพ่อสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ หลวงพ่อสวยมากเลยค่ะ